สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมสองคนพ่อลูกนะครับก็จะมานำเสนอนะครับผลลัพธ์ คำพูดที่ว่าของคำพูดของดร.สุมิตาที่ว่าดินคือพระเอกอินทรีย์วัตถุคือนางเอกผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆครับดูใบทุเรียนผมนะครับผมทำตามดร.สุมิตาเลยนะครับดูใบดูขนาดใบนะครับแล้วก็ผมแต่งกิ่งทุเรียนเนาะแต่งกิ่งทุเรียนเนี่ยผมก็จะเอามาทิ้งไว้ที่โคนเลยครับผมไม่เคยไปทิ้งที่ไหนนะครับ ทิ้งไว้ที่โคนเลยเวลาใส่ปุ๋ยใส่ ปุ๋ยใส่โดโลไมต์ผมก็จะหว่านทับในนี้เลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยหลังจากตัดแล้วเนี่ยผมตัดแต่งกิ่งเดือน มิถุนาเนาะ มันก็ยุ่ยหมดแล้วครับเนี่ยเดือนนี้ยุ่ยแล้วฮะเดือนนี้เดือนกันยายนวันที่9นะฮะก็ยุ่ยหมดแล้วนะครับยุ่ยหมดแล้ว แล้วก็โดโลไมต์นะครับผมก็หว่านปีละ2ครั้งครับโดโลไมต์ทรงพุ่มขนาดนี้นะครับประมาณ6ปี7ปีเนี่ยก็ใส่ที่3กิโลครับเพื่อนๆสามารถหว่านได้รอบแปลงหว่านได้ทั่วเลยนะครับหว่านได้ทั่วเลย นี่ครับ อย่างที่เห็นนะฮะเนี่ยฮะ แล้วข้อดีนะฮะของการหว่านโดโลไมต์นะฮะไม่ให้ค่า pH เป็นกรดจัดนะครับก็จะอย่างที่เห็นนะฮะต้นผมไม่เคยใช้ยาฉีดเข้าต้นนะครับเพื่อนๆดูได้เลยไม่เคยใช้ยาฉีดเข้าต้น แล้วก็ไม่มีครับเชื้อราไม่มีครับ เชื้อราไม่มีนะครับตามลำต้นตามจุดอับจะไม่มีเชื้อราเลยครับลองดูได้เลยทุกต้นครับแปลงนี้ทุกต้น ครับ แล้วก็ทุกต้นนะครับ ผมให้ลูกชายผมดูเนาะจะดูอินทรีย์วัตถุฮะกิ่งที่ผมตัดมาฮะไม่ใช่ต้นนั้นต้นเดียวนะทุกต้นลองดูได้เลยครับผมจะกองทิ้งไว้ที่โคนฮะ ไม่เคยไปทิ้งไหนครับเนี่ยลองดูได้ครับกิ่งเนี่ยกิ่งใหญ่ก็เริ่มหักเริ่มยุ่ยหมดแล้วครับเนี่ยเริ่มหักเริ่มยุ่ยหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูรากเลยครับรากเริ่มออกแล้วครับเนี่ยมีรากเยอะแยะครับเนี่ย นี่ครับข้อดีนะฮะ อินทรีย์วัตถุไม่ต้องไปทิ้งไหนครับ อินทรีย์วัตถุที่สวนผมจะได้อยู่2ครั้งนะครับ ครั้งแรกผมตัดลูกเสร็จผมจะใส่ขี้งัวนะครับแล้วก็แต่งกิ่งเสร็จก็ทิ้งไว้ที่โคนนะครับเพราะเราต้องเติมอินทรีย์วัตถุให้เขาครับ เพื่อนๆดูนะครับดูขนาดใบนะครับดูความสมบูรณ์นะครับ ดูขนาดใบดูความสมบูรณ์นะครับ นี่ครับลองดูต้นนี้ครับ ใบสวยสวยมากครับ แล้วลดต้นทุนได้เยอะครับ ปีที่แล้วผมทุเรียน160ต้นนะครับ ต้นที่ให้ผลผลิตจริงๆ150นะครับ ผมลงทุนไป 50,000 บาทเองครับ ทั้งปุ๋ยทั้งยานะครับ ลงทุนแค่นี้ฮะน้ำมันตัดหญ้านะครับแค่ 50,000 บาทเองนะครับ ถ้าเรารู้จักลดต้นทุนนะครับทำให้เรา มีกำไรมากขึ้นนะครับเพื่อนๆผมกับ2คนพ่อลูกก็จะพยายามนำข้อมูลดีๆมานำเสนอนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ